วันนี้ยายต้อยพามาทอดปลาทูนะจ๊ะ ทอดปลาทูตัวเล็กๆแต่น่าอร่อยนะจ๊ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ มันไม่มีข้าวเหนียวจ้ะ ทอดปลาทูกินกับข้าวเหนียวค่ะคน ทอดปลาทูตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ชอบชอบตัวเล็กจ้าทุกคน กินด้วยกันนะคะ ไม่ใส่น้ำมันเยอะหรอกค่ะเพราะว่า ต้องเอาทิ้งทอดแล้ว เสียดายน้ำมัน พอทอดเสร็จแล้วก็ทิ้งไม่ได้เก็บ น้ำมันนี่ก็น้ำมันใหม่ๆนะคะ ขวดใหม่ๆเลยเทมา มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าไฟมืดไปหน่อยนึง อย่างแล้ว ขึ้นได้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ปลาทูของยายก็เสร็จแล้ว เหลืองน่าทานนะจ้า ตะแคงตะแคงน้ำมันออก ตะแคงกระทะไว้ ให้น้ำมันเขา ไหลออกไปนะคะ จะได้ไม่เหลือ น้ำมัน แห้งๆนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วค่ะ ปลาทูของยายเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินกับข้าวเหนียวกัน นี่5ตัวจ้า ทู5ตัวจ้าทุกคนเดี๋ยวไปกินด้วยกันนะคะ อันนี้กินข้าวเหนียวนะคะ ขอบคุณที่มารับชมค่ะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง รวยๆทุกคนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ